เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าข่าวดีมากครับ มวยไทยได้รับอนุมัติจัดแข่งสาธิตในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มวยไทยใกล้จะได้บรรจุโอลิมปิกเต็มที ก่อนหน้านี้ได้มีการบรรจุมวยไทยในการแข่งขันยูโรเปียนเกม สองพันยี่สิบสาม เป็นความเคลื่อนไหวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยนะครับ ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าว พร้อมกับมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ หน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ผลักดันมวยไทยไปสู่โอลิมปิกก็คือสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือ อิฟมา ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา อิฟมา นั้นได้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อขึ้นสู่โอลิมปิก โดยยื่นเรื่องต่อ วาดา หรือ World Anti-Doping Agency หรือองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก เพื่อให้พิจารณารับรองว่านักกีฬามวยไทยไม่มีการใช้สารต้องห้ามหรือสารกระตุ้น ซึ่งผ่านไปได้ด้วยดี จากนั้น อิฟมา ได้เข้าเป็นสมาชิก สมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติ ซึ่งเดิมคือ Sport Accord ซึ่งเป็นองค์กรกีฬานานาชาติที่ประกอบด้วยสหพันธ์กีฬานานาชาติชนิดต่างๆ ที่เป็นอิสระ รวมถึงองค์กรกีฬาสากล และองค์กรจัดการแข่งขันกีฬาอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง ตามมาด้วยการเข้าเป็นสมาชิก เอ ไอ เอ็ม เอส หรือ Alliance of Independent Recognized Memory of Sport ซึ่งเป็นตัวแทนของสหพันธ์นานาชาติ ยี่สิบสาม แห่ง ซึ่งนับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านการพิจารณาของสเตฟาน ฟ็อก ประธาน เอ ไอ เอ็ม เอส แต่ อิฟมา ก็ทำสำเร็จ และล่าสุดมวยไทยได้ผ่าน เอ ไอ เอ็ม เอส ขึ้นไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ ไอ โอ ซี เพื่อเตรียมบรรจุอยู่ในกีฬาโอลิมปิกแล้ว โดยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรุงโตเกียว ที่ประชุมสมัชชาใหญ่คณะกรรมการโอลิมปิกสากล ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ได้มีการลงมติอย่างเป็นทางการให้สหพันธ์มวยไทย สมัครเล่นนานาชาติหรือ อิฟมา ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการให้เป็นสหพันธ์กีฬานานาชาติอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งถือเป็นการปูทางไปสู่การบรรจุการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม ในอนาคตอันใกล้นี้ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์เกี่ยวกับข่าวนี้กันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า และมวยปราบสิงโตที่เลื่องลือล่ะ กุนสลีปล่ะ มวยไทยน่ะก๊อปเกรดเออะเหรอ มันไม่มีจริงหรอก ไม่ใช่ต้นฉบับ มวยไทยเราสร้างสนามมาตรฐานสากลก่อนเขมร เป็นประเทศได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสอีก แค่นี้น่ะมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไทยคือต้นฉบับ ส่วนที่เขมรออกมาโพสต์ทำท่าบ้าๆบอๆอะไรกระนั้นน่ะคือมันเบียวหนังองค์บาก เลยเป็นตุเป็นตะเคลมท่าต่างๆแล้วตั้งสำนักสอนด้วย กรีดร้องมาเลย อยากเห็นเพื่อนบ้านโหยหวน ทั้งสงกรานต์โกลเด้นบอย มวยไทยเอาให้เพื่อนบ้านอกแตกตายไปเลย คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นคอมเมนต์จากทางอาเซียนมองไทยนะครับได้ออกมาคอมเมนต์ว่า ยังไม่ผ่านขั้นตอนอะไรเลยสักอย่างครับ ได้จัดในกีฬาซีเกมทุกครั้งให้ได้ก่อน ประเทศที่ร่วมจัดสมาคมกุนขแมร์ก็มีอยู่หยิบมือเดียว คนเขมรที่ไปอยู่ในประเทศเหล่านั้น ทั้งนั้นน่ะเป็นคนผลักดัน ถ้าจะไปถึงโอลิมปิกดูแล้วไม่มีทางเป็นไปได้เพราะกีฬาซ้ำซ้อนกับมวยไทย มาช้าเกินไปต่างชาติไม่ยอมรับหรอก เหมือนกับเทควันโดเกาหลีเหนือ ยังไงก็ไม่มีทางเอาไปจัดในโอลิมปิกได้ ฉันใดก็ฉันนั้น คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ข้างบ้านคงจะชักดิ้นชักงอหมดแล้ว ไหนจะศรีเทพ ไหนจะสงกรานต์ ล่าสุดโกลเด้นบอย และนี่เอามวยไทยไปโอลิมปิก ฆ่ากูเลยดีกว่า อีเสียม คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า มวยสิงโตอาจจะมีสูญพันธุ์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวดีสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้า กรมศิลปากรสำรวจถ้ำเขาค้อม แหล่งโบราณคดีอายุ สามพัน ถึง หกพัน ปี กรมศิลปากรนะครับเผยผลสำรวจถ้ำเขาค้อมจังหวัดสตูล แหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยหินใหม่ กำหนดอายุราวๆ สามพัน ถึง หกพัน ปีมาแล้ว พบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ ภาชนะดินเผา ชิ้นส่วนกระดูกสัตว์ เปลือกหอย น้ำจืด และน้ำทะเล ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพนมบุตร จันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า จากการสำรวจการสำรวจพบชิ้นส่วนโครงกระดูกของมนุษย์ ภายในถ้ำเขาค้อม หมู่ที่สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล จึงมอบหมายให้สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด จังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ถ้ำเขาค้อมตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเขาหินปูน ลูกโดด บริเวณริมอ่างเก็บน้ำ ด้านหลังของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล จากการสำรวจทางโบราณคดี พบหลักฐานที่สำคัญ เช่น ชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ ชิ้นส่วนภาชนะดินเผา ชิ้นส่วนกระดูกสัตว์ เปลือกหอยน้ำจืด และเปลือกหอยทะเล ผลจากการศึกษาวิเคราะห์โบราณวัตถุในเบื้องต้นกำหนดให้เขาค้อมเป็นแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยหินใหม่ กำหนดอายุราวๆ สามพัน ถึง หกพัน ปีมาแล้ว อ้างอิงผลจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่แหล่งโบราณคดีเพิงผาปาโตะโระอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งพบโครงกระดูกยุคก่อนประวัติศาสตร์กำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์ราว สามพัน ปีมาแล้ว ผลจากการดำเนินงานทางด้านของโบราณคดีที่ผ่านมาพบแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นว่าพื้นที่สตูลเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย โดยสำรวจพบแหล่งโบราณคดีอย่างน้อย สี่สิบหก แหล่ง ปัจจุบันนั้นอยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลเพื่อประกาศรายชื่อให้ครอบคลุมทั้งหมด อธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่า กรมศิลปากรขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันปกป้องคุ้มครองและพัฒนาแหล่งการเรียนรู้และท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ในครั้งนี้ถือเป็นการค้นพบที่สำคัญ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดีของกรมศิลปากรและการพัฒนางานวิชาการในอนาคต